อืม โย
บ่เกี่ยมาซื้อหยัง
สวัสดีค่ะ จักเป็นอย่าง Channel มาแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานมากเลยค่ะ ไม่ได้ปล่อยคลิปนานจริงๆ วันนี้ลมจะมาเสนอเอ่ออาชีพเสริมอาชีพใหม่นะคะของลม เอ่อที่ทำเพิ่มเติม จากร้านขายของข้างในนะคะ ก็คือมาทำเป็น ยำทะเลค่ะยำทะเลก็คือมีสารพัด ยำนะคะ มาขายที่หน้าร้านตัวเองนะคะ ให้ทุกๆคนได้มาอุดหนุนกันค่ะ ยำแบบสดๆใหม่ๆสะอาดสะอาดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามียำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ เอ่อ ลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตกแต่งเอาไว้เป็นไร ยำเซิร์ฟๆไหม
ยำแซ่บแซ่บ
ทำแค่นี้ ดีกว่า เอาคือมาไว้แท้ก็หัวแต่สี่โมงกว่า
นั่นน่ะ
สี่โมงกว่าเนี่ย มันมาก่อน
เอากุ้งไปขาย กุ้งน็อก ไปขายให้แม่หอม เพิ่นซื้อน็อกก็เลยเอาไปขายให้เพิ่นให้แม่บ้านให้เอาไปขายให้
อืม
บัดนี้เลยไปเอาไปขายหมดแล้วก็เลยไปตั้งลังโฟมไว้ครัว ช่างเพิ่นม้างหลังคาเหล็กตกลงใส่แตกเลยได้ซื้อแทนเพิ่น เอาไปขายให้เพิ่น บ่ได้หยังแล้วยังได้มาจกเงินซื้อลังโฟมคืนแทนเพิ่นอีก อู้ย เซ็งอีหลี
อันนี้เขาเอิ้นคนดีที่สังคมต้องการ
บ่เอาแล้วเซาแล้ว
เอาคือได้มาไว้เพิ่นเลิกงานก่อนเวลาบ่
เอา เสียงบ่เข้าในเทปบ่
เสียงเขาอยู่เก็บเป็นภาพบรรยากาศไป มีมีดิบด้วยใส่ดิบไหม
ฮะ
ใส่ดิบไหมหรือว่าจะเอาจะสุก
เอาดิบด้วยก็ได้ ค่ะ
อะไรลูก
จ้ะจ้ะ
ขาขาเอาอะไรลูก
อีกอันนึงไม่ไม่ต้องใส่พริกนะคะ โอเค
ล้างถ้วยไหมหรือว่า
ล้างเลยค่ะ
ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าเลย
ชุดเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบจะยำรวม
ไม่เห็นหน้าเลย
อ่ะอันนี้จะบาท
อันนี้หกสิบ หกสิบ
หนีมาเลยเหรอ
มันจักบาทจ้ะพี่
ป้าโอ
สามสิบจ้ะ
ถ้ามันมาได้บ่ขอยอมแพ้
แปดสิบค่ะ
หมดปัญ
ผู้ซื้อกับบ่ฮู้
อันนี้สำหรับเด็กค่ะ ไม่มีพริก แบบเด็กๆก็ทำได้นะคะไม่ใส่พริก
ไม่มีพริก
สูตรเหมือนเดิม เหมือนกับผู้ใหญ่แต่ไม่ใส่พริกแค่นั้น
เอาไว้จุ่มมาหันบอก
แม่เหลืออีกถุงหนึ่ง มื้ออื่นมื้ออื่นผัดเปรี้ยวหวานต้มพะโล้
ต้มจืดด้วยตัวต้มจืดปลาร้าให้เขาเจ้าแม่เจ้ามาถาม
อ๋อมันบ่มีวัสดุอันที่เว้าไว้นี่มันคือมีวัสดุแล้ว
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงติ่งก็มา
แม่นสิเฮ็ดตามใจลูกค้าแบบนั้นตามใจ
อันนี้จักบาทตัวหกสิบนี่
แปดสิบจ้าเหลือตัวเดียว
โหป้าให้เยอะมาก
เยอะไหม
เยอะ
ขายเอาบุญ
ไม่ปกติแบบยำแบบเนี้ยมันเครื่องอันนี้มันจะน้อยกว่า
ใช่
ไม่ใส่ผักเหรอ
ใจ
เยอะๆเลย
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าใส่ผักบ่ใส่ผักก็หรอว่างั้นไม่แต่ว่ายำให้เด็กหน่อย
ใส่เหรอบ่ใส่อีก
ใส่ไปโลดเดี๋ยวแม่เพิ่นก็ไปเคลียร์กินคือเก่า
ไม่ใส่แต่
อืม สำหรับเด็ก
บ่ใส่มันก็สิ
คนเฮานี่ก็บ่มีปากกับท้องนี่รวยๆนะ
ปลาหมึกเป็นโตๆพร้อมพู้นแหล้ว
เขาว่า
อืม โยดแก้มโยด
มื้อหนึ่งไอ้พ่อตกไปกินก๋วยเตี๋ยว พาน้อยไปกินก๋วยเตี๋ยว มื้อร้อนๆนะเป็นยำก่อน หลังจากนั้นต้องพอกันไหม ติดธุระติดงาน เอาวางหันไป ใส่อันนั้นให้ กุ้งสด
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ใส
ลูกค้าขายอย่าไปแย่งโดนไร
งูเห่าได้เนี่ย
นี่ อยู่ใสอ่ะ
เอา เอาไว้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับไว้
ลูกก็
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหน
เอาไว้
ขอถ่ายรูปหน่อย
จับไว้นะ ขนาดจับไว้จะไปคิดเงินคนโอ๊ย มันงูเห่าเดียวมันมีผิด
เว้ย
อืม
ฉันว่ามีแผลในมือมันเป็นอย่างพิษมัน ถ้ามีแผลที่มือเรียบร้อย
จิตจัดจิตจัด
กันก่อนได้หรอ
เกิดลงสันจะปอลงมันเลย
มันตายแล้ว
อือฮึ
หัวแบะปานนั้นสิกัดได้อีกบ่
จีจ้า
เอา
มันจะ
ใครเจ้า
เอาจานมา
มีมีทอนไหมคะ
กินตรงนี้
อันเดอร์เด
นี่เราล้างประตูล้างบ้านปิดรถเชื่อว่าประตูล้างบ้าน
โอ้หมู่เจ้าอย่าเปิดไว้เด้อ ข้อยเสียวนำอยู่เดะ แต่ว่ามันก็มุดเข้าไปได้เบิดแล้วว่าแต่ว่ามันบ่
งูขอแต่ว่ามี มีงูนิดๆหน่อยๆมันก็อันนี้แล้ว
ลุงขายของ
ฮะ
ขายของ
ถ่ายคลิปหน่อย
คือจั่งเด็ดแต่ว่าคือจั่งเด็ดเดียวแต่ว่า
อ๋อ ก็ฝากก็จีบ ก็แห้ง
<laughs>
ถ้าแม่เจอจริงๆอะลั่นแล้วอะลั่นแล้ว
เป็นล่มเป็นล่มข้าวขวดเป๊ปซี่ ถ้าแม่เจอ
<laughs> รู้กันหมด
ทำไปทำมาน้ำเริ่มเยอะขึ้น <laughs> แต่น้ำเยอะอร่อย
ค่ะ น้ำเยี่ยมจัด
ครับผม
อันนี้ย่ำบนนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
จ้าแซ่บๆ
ยำ
ยำ
เด้อ
ยำ
ทะเลค่ะ ไปแม่ไปแม่
ผมเยอะแบบ
มาได้จังไดนี่
ยำต่าง
ห้าสิบเจ็ดสิบถ้ารวมเจ็ดสิบยำเดียวๆห้าสิบ
นี่ย่ำอย่างเนี้ย
ยำกุ้งสดยำปลาหมึกยำรวม ยำแบบสุกแบบดิบ วันกลับมา
ๆว่าจับเจ้ามาว่างไว้
เอา ยำปลาหมึก หนึ่งที่ครับ
ครับ เดี๋ยวใส่ถุงทีหลังดีกว่าป้าว่า เพราะว่าเวลาเอามาลงเงี้ยมันไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ใส่ถุงรองก้นนะมัน มาง่ายบ่เนาะน้องสม สั่งไว้ ยำปลาหมึกห้าสิบค่ะ
พอเจียมาซื้อหยัง สีใส่ลงเลย
ผมยาวไอ้
เอาคือว่าเรียนอยู่โรงเรียน
ก็อันนี้
มาเลย
จ้ะ อย่าเพิ่งคุณยายใจเย็นๆนั่งรอก่อน
บ่ ยายเอิ้นหลานยายมันออกไปทางรถเร็วๆ
เอาห้าสิบมาให้หน้าก็ได้เอา นั่นมา
ยายเอียดได้แล้ว
มันข้างเอาเจ้า แล้วเราบอก
เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งร้อยบาทพูนพูน ค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศ ธุรกิจเสริมที่ลมว่านะคะ ก็คือทำยำทะเลรวม ทะเลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ถือว่า โอเคค่ะ ขายดี ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ